โย อยู่กับผม บอล คลิปนี้อยู่กันในเกม The Midnight Food Run เกมนี้เป็นเกม horror ที่มีเรื่องราว ก็คือ คุณได้เคลื่อนย้ายเข้าไปในบ้านใหม่เอาง่ายๆ คือย้ายเข้าไปในบ้านใหม่ ทุกห้องเอ่อ all of room ทุกห้องของคุณว่างเปล่า ยกเว้นห้องนั่งเล่นของคุณเอ่อทันใดนั้น คุณได้เกิดอาการหิวในช่วงเที่ยงคืน คุณได้ลงไป อ่าอะไรเนี่ย go down นั่นแหละก็ถูกแล้วได้ลงไปลงบันได ไปเปิดตู้เย็นหาอะไรกินนี่ snack some snack หาอะไรกิน แต่มีบางอย่างกำลังมองคุณอยู่ อันนี้คือเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้เนื้อเรื่อง อันนี้คือ in future คือเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ เร็วๆนี้พวกเราจะได้ทำให้ผู้เล่นมากมายได้เล่นบน Linux บน Mac แล้วก็บน Android Apple แล้วก็เกมแล้วก็อะไรเนี่ย Read before playing อ่านก่อนเล่นงั้นเหรอก่อนที่จะเล่นเกมนี้ให้แน่ใจว่า zip zip ก็คือ the game โอ้ก็คือ zip มันไม่ได้บั๊กนะ โอเค ในกรณี control E เมาส์ซ้าย ก็เปิดเปิดไฟกด F อืม ก็กด shift วิ่ง โอเคไอเนี่ยไอนี่ interface interesting interface เอออะไรวะเนี่ย เออหนึ่งเกมนี้ถูกสร้างภายในหกวัน โอ้หกวันนะเนี่ยสองอะไรเนี่ยสวิตช์ลองพยายามเปิดปิดสวิตช์ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกครั้งทำไมอ่ะ ผมว่าน่าจะมีอีเวนต์นะจะเดี๋ยวผมลองนะครับ ลองอืมก็สามแล้วนี่ interact with the electrical socket socket ลองพยายาม interact เอ่ออะไรวะ socket ไอ้ปลั๊กไหมอ่ะ socket เบอร์น่าจะน่าจะเป็นปลั๊กเออลองลองเป็นปลั๊กเดอโอเคในเรื่องมีประมาณนั้นนะครับ ก็ก่อนก่อนที่จะเล่นขอตั้งค่าได้ก่อนแป๊บนึงนะครับ setting เอาประมาณนี้เลยแล้วกัน เอาที่แบบที่เขาตั้งค่าให้เลย apply เอ้ยกด apply ไม่ได้ครับ งั้นไปเล่นกันเลย play โอ้ตู้เย็น ตู้เย็นว่างเปล่า อือหืองัวเงีย หิว หิวตอนเที่ยงคืน มีคนโทรเนี่ยหรือว่านาฬิกาปลุก
Hey, is your refrigerator running?
ฮะ
Wait, what's the punchline again?
อะไรนะ
You better go catch it.
Oh yeah, we better go catch it. <laughs>
What อะไรนะ เมื่อกี้เขาเขาบอกเลยนะข้อแรกๆประโยชน์แรกที่เขาบอกคือ ตู้เย็นกำลังวิ่งหนีเหรอ คืออะไรอ่ะ <laughs> Get food อะไรนี่ โปสเตอร์ โปสเตอร์อะไรวะเนี่ย อันนี้โปสเตอร์เกมผีเขานะครับแต่อันนี้เมื่อกี้เลยตอนตอนที่ผมเปิดเปิดไฟล์เกมเลยทีมมองเกม อันนี้เกมใหม่อันนี้เกมของเขาอ่ะเนี่ย โอเค กด E ไฟสวิตช์ไฟไหนวะ โอ้โห เปิด กด F อ๋อ เฮ้ย What is this ฮะ Stick Man ชื่อผี Stick Man ผี Stick Man อย่างนั้นเหรอ แล้วห้องอื่นเปิดได้ไหมอ่ะ โอ้โหผมไม่รู้ผมไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ตอนนี้เมาส์เออหน้าตอนนี้คือมันมันไวมันไวขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมหัน แต่สำหรับผมคือได้ละ ผี Stick Man งั้นมองอยู่ อ๋อแล้วก็ลงละ พี่ พี่พี่จะมากินเอ่อกินข้าวกินข้าวด้วยกันไหมอ่ะ เปิดไม่ได้ นะอะไร อ๋อเปิดไฟ โอเค What is this <laughs> อะไร ผมผมว่าพี่พี่เขาน่าจะหิวนะคือเหลือแต่กระดูกก็ไม่ใช่แต่กระดูกดิเหลือเหลือแค่ ก้าง ก้างแมน โอ้โห What is this What is this กลับมากันใหม่เลยนะครับ <laughs> งงเลยครับเมื่อกี้ เปิดสวิตช์ไฟปุ๊บ แสงจ้า และเกมเด้งเลย <laughs> อะไรฟะเนี่ย อืมสปีดเลย นี่พี่สติ๊กแมน อืม พี่สติ๊กแมนมากินข้าวด้วยกันเปล่า ทำไมไฟมันจ้าขนาดนี้ นี่เมื่อกี้ตรงนี้นะเมื่อกี้ เปิด อ๋อนี่ไงเอ้าตู้เย็นก็อยู่ตรงนี้เหมือนแล้ว แล้วห้องนี้คืออะไรอ่ะ นี่ไงนี่เมื่อกี้ผมเปิดสวิตช์ตรงนี้นะเมื่อกี้แล้วก็ สว่างเลย ตัวคอยเข้าโทรวะ อืมสว่าง ทำไม เออ <laughs> ก็ ก็ นี่ไงขนม กลับไปนอนกินขนมแล้วกลับไปนอนแล้วสวิตช์ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่สวิตช์ปลั๊กอะไรวะเนี่ย แสงมันบางตา อ๋อ อ๋อ ต้องการอะไรครับ ชิดชิดเขาหิวพี่เขาหิวสเต็กแมนวิ่งเลย ไปนอนเลยไปนอน นอนเลย ไม่ได้หรอกครับไม่ได้หลับก่อน อะไร ต้องการอะไรครับ ฮะ What What is this The meaning of ฮะ What is this <laughs> อะไรวะเนี่ยเออเดี๋ยวซื้อยา งั้นงั้นเดี๋ยวผมขอไปลองอ่าไอ้นั่นไอ้นั่นเดี๋ยวผมขอไปลองไอ้นั่นครับกดสวิตช์ยี่สิบห้าครั้งหรือยี่สิบหกครั้งที่เขาบอกนะครับ สติ๊กแมนโชว์แมน เอ่อตรงสวิตช์ไฟตรงไหนเอ่ยหรือว่าตรงนี้ไหมเนี่ยลองตรงนี้ก่อน ลองตรงนี้ก่อนก็ได้นะ ว่าตรงนี้วะเนี่ย อ่าผมลองตรงนี้ก่อนนะครับถ้ามันไม่มีอะไรก็ช่างมันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก นี่แค่ยี่สิบหก ไฟดับยี่สิบหกไฟดับเลยที่เรากดบ้างเนี่ย อืมรัวๆเลย อืมโอเคดับ โอเคน่าจะเป็นทุกทุกสวิตช์ไหมเนี่ยถ้าทุกสวิตช์ก็ต้องอะไร หืม เสียง โอเคดับ เอาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้อันหนึ่งอืม อืม โอเคมีอะไรไหมเอ่ย อืมได้ไง อืม ไม่ให้แล้วครับผมไม่ให้ ผมไม่ให้ ไม่ให้เลย ไปนอน ไม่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  อืมใน อะไร ผมโยกไปโยกไปโยกไปโยกมาคือจนไฟดับทั้งบ้านเลยคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดนโดนหลอกโดนแกล้ง งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ